เที่ยวไปกับเรา สวัสดีค่ะ
พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6วันนี้จะพามาทัวร์วัดสว่างหนองกา ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอรพันธ์สุดดี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6เลขที่ 11 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัญญานันท์วิตยวัน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6เลขที่ 12
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนนิชาบุญกล้า อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6เลขที่ 13 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายลงกรณ์ศรีโสภา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6เลขที่ 14
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวภูริชยาโสดากุล อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6เลขที่ 15 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญญาภาเอวัน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6เลขที่ 16 ค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายธีรพัฒน์สุภาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6เลขที่ 17 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุดารัตน์วันดี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6เลขที่ 18 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนาริการเทศบุตร อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6เลขที่ 19 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอนุสราแหมไทยสงฆ์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6เลขที่ 20 ค่ะ
วัดสว่างหนองกา เป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านหนองกา ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ อยู่ติดกับถนนสายรัตนะไปท่าตูม อยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านหนองกา ประชารัฐวิทยา มีเนื้อที่ 3 ไร่ 3 งาน 84 ตารางวาค่ะ
การตั้งวัดตั้งขึ้นในสมัยตอนต้นของกรุงรัตนโกสินทร์ มีวันเดือนปีการตั้งวัดที่ยังไม่แน่นอน ได้รับวิสงครามสีมาเมื่อวันที่ 25 เดือนมกราคม พ.ศ. 2486 วัดสว่างหนองกา ปัจจุบันตั้งอยู่บริเวณชุมชน จะมีปรากฏศาสนสถานให้เห็นทั้งภาพ
อุโบสถสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2508 พอมาปีพ.ศ. 2558 ทางวัดได้ทำการบูรณะขึ้นใหม่ เนื่องจากหลังคาและหลายๆ ส่วนเกิดการชำรุด และปีพ.ศ. 2559 ทางวัดได้บูรณะเสร็จสมบูรณ์จนมาถึงปัจจุบันค่ะ
วัดสว่างหนองกา เป็นสำนักสงฆ์ตามกฎหมาย เมื่อวันที่ 6 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2413 หรือตั้งเป็นวัดก่อนใช้พรบคณะสงฆ์เมื่อปีพุทธศักราช 2484
เป็นวิสงครามสีมาเมื่อวันที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2486 เป็นพัทธสีมาเมื่อวันที่ 29 มีนาคม พ.ศ. 2492 ค่ะ
เนียบเจ้าอาวาสเดิมวัดสว่างหนองกา มีการดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสทั้งหมดสองรูป ในอดีตมีผู้ดำรงตำแหน่งคือ พระครูปลัดบุญมา กิตติสัตเลโข หรือพระครูรัตนพงษ์พิทักษ์ ได้ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี พ.ศ. 2497 จนถึงปี พ.ศ. 2545
มณฑปที่ด้านทิศตะวันตกที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกศาลา แต่มณฑปนี้ก็เป็นที่บรรจุอัฐิของบูรพาจารย์ พระมณฑปนี้ก็ สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2555 ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะบรรจุ อัฐิ ของครูบาอาจารย์ที่เป็นบรรพบุรุษทางวัดที่เจ้าวาด เดิมที่ท่านมรณภาพไปก็ในส่วน ที่ คือทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นอัฐิของครูบาอาจารย์ แล้วก็รูปภาพด้วย แล้วก็ในส่วนของบริขาร ด้วยก็จะ เอาขึ้นไปบรรจุไว้ด้านบนของมณฑป
พระครูรัตนสโลภาส พระอาจาร
ประเสริฐ ได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสตั้งแต่ปี พ.ศ. 2445 จนถึงปัจจุบัน ศาลาการเปรียญเป็นอาคารปูนหนึ่งชั้น เป็นพุทธสถานที่ใช้ปฏิบัติธรรมแทนพระวิหาร เพราะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ และใช้เป็นที่ประกอบศาสนกิจ ฟังเทศน์ทำบุญ และใช้เป็นที่เรียนธรรมของพระภิกษุสงฆ์ค่ะ
ที่มาของรูปปั้นพระพุทธรูปด้านศาลาด้านทิศเหนือของศาลาที่ปรากฏ อยู่ในลานหญ้าด้านหน้าศาลานี้ เป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์เป็นรูปหล่อด้วยทองเหลือง ขนาดองค์พระก็ สูงประมาณ190 เซนติเมตรประมาณนี้ แล้วก็ประวัติความเป็นมาของปางไสยาสน์นี้ ในส่วนของทางวัดของเรานี้หลวงพ่อได้ ประดิษฐานไว้
หอระฆัง สูง 3 ชั้น เป็นอาคารประเภทหนึ่งในสถาปัตยกรรมไทย ซึ่งสร้างขึ้นในวัดทุกแห่ง เป็นอาคารสำหรับแขวนระฆัง ไว้บอกสัญญาณเวลาแก่พระสงฆ์ลงมาทำวัตรและกิจของสงฆ์
ในบริเวณวัดมีการปลูกต้นไม้สวยงามตามธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้หลากหลายชนิด พบในอุโบสถ ศาลาธรรม และห้องน้ำ ล้วนเป็นการบูรณะใหม่ทั้งหมด
มัทรีเป็นใคร มัทรีเป็นพระราชธิดาของกษัตริย์แห่งกรุงมัทราช และได้อภิเษกกับพระเวสสันดร ซึ่งพระนางมัทรีจึงเป็นผู้ที่มีส่วนให้การบำเพ็ญทานบารมีของพระเวสสันดรบรรลุดั่งความตั้งใจ พระนางมีโอรสและธิดาสององค์คือ พระชาลีและพระกัณหา หลังจากพระเวสสันดรทำนายฝันนางมัทรี รุ่งขึ้นนางจึงเข้าป่าเพื่อหาผลไม้ ก่อนไป พระนางฝากกัณหาและชาลีให้พระเวสสันดรดูแล เกรงว่าพระนางมัทรีจะไปขัดขวางการบริจาคทานของพระเวสสันดร พระอินทร์จึงส่งเทวดาให้มาแปลงกายเป็นพญามฤคราช มานอนขวางไม่ให้นางเสด็จกลับอาศรมได้ตามเวลาปกติ
เมื่อพระนางเสด็จกลับถึงอาศรม ไม่พบสองกุมาร ก็โศกเศร้า เที่ยวตามหาและร้องไห้คร่ำครวญ
พระเวสสันดรทรงเห็นนางโศกเศร้า จึงตัดความทุกข์โศกด้วยการกล่าวบริภาษนางว่าคิดนอกใจไปกับชายอื่น จึงกลับมาถึงอาศรมเวลาดึก นางเสียใจจนร้องไห้และหมดสติ เมื่อพระนางมัทรีฟื้นขึ้น พระเวสสันดรทรงกล่าวความจริงว่าพระองค์ได้ประทานกุมารทั้งสองแก่ชูชก เพราะจะทรงบำเพ็ญทานบารมี และพระนางมัทรีจึงค่อยหายโศกเศร้า และทรงอนุโมทนาในการบำเพ็ญทานบารมีของพระเวสสันดรด้วย
ต่อไปเป็นกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ค่ะ
วัดสว่างหนองกา เป็นสำนักสงฆ์ตามกฎหมาย เมื่อปีพุทธศักราช ลืมวัน
การตั้งวัด ตั้งขึ้นอุเสียตา
เป็นวิสงฆ์
ปางพระพุทธรูปปางสายญาติซึ่งในอดีตในสมัยพระพุทธเจ้า ท่านก็ได้ ให้คติหลายองค์ในการว่าพุทธศาสนาหลังจากที่ พระพุทธเจ ของเราตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพระพุทธองค์ ก็จาริกนะก็จาริกไปเพื่อที่จะเผยแผ่พระศาสนา นำ คุณความดี ในเรื่องของธรรมะในเรื่องของคุณธรรมเข้าสู่ จิตใจของประชาชนของ พุทธบริษัทเหมือนกับตัวอย่างที่หลังจากพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้แล้ว ท่านได้จาริกไป ในต่างก็คือลีลาที่ก้าวไปเผยแผ่พระศาสนาให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้เป็น พุทธสาวกและมีพระอรหันต์เกิดขึ้น ที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าตามที่เราได้เห็นเพราะฉะนั้น ในความหมายของ พระพุทธรูปปางสายา
วัดสว่างหนองกา เป็นสำนัก ไม่เลื่อยเฮีย แต่ละคน